สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวยไปไหนนะคะ วันนี้ที่เราจะพาทุกท่านไปนะคะ บอกเลยว่าเกริ่นก่อนว่าน้องหนิงเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างติดการใส่ slipper ในบ้าน หรือว่ารองเท้าใส่ในบ้านมากๆนะคะ แต่ว่าที่เราจะพาไปดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรองเท้าใส่ในบ้านแบบรักโลก แต่ว่าถ้าโลกไม่รักเนี่ยก็มารักเราได้นะ จะมีการทำอย่างไรเอกลักษณ์เป็นอย่างไร ตามน้องหนิงมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาไปปิดประตูเร็วๆ ไม่ไหวแล้ว อนัตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคืออปัจจเย ไปแล้วนะคะหนึ่งศพ ตอนนี้นะคะน้องหนิงก็มาถึงวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมสตรีรักโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจะนำสิ่งของเนี่ยจะเหลือใช้จากโรงงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศษพรมเศษผ้าหนังวัว เยอะแยะมากมายที่ทางโรงงานไม่ได้ใช้หรือว่าเหลือใช้แล้วนะคะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าขึ้นมาใหม่ จะเป็นยังไงตามน้องหนิงมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อ๋อฝั่งนี้ <laughs> ค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะสนใจชิ้นไหนคะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห ของสวยๆ เยอะเลยค่ะคุณพี่แต่ว่าวันนี้ตั้งใจมาเจอพี่กุ้งค่ะ
ว้าว
เพราะว่าอยากมาสอบถามเรื่องความเป็นมาเป็นไป
อ๋อนี่เลยค่ะพี่กุ้งค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กุ้งจะมาสวยกว่าพิธีกรไม่ได้นะคะ
อาจจะยอมจ้ะยอมวันหนึ่ง
แนะนำพี่กุ้งก่อนนะคะ พี่กุ้งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมสตรีรักโลกค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันด้านนี้ดีกว่าค่ะพี่กุ้งค่ะ
ได้เลยค่ะ
พี่กุ้งคะน้องหนิงอยากจะทราบถึงความเป็นมาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ได้ค่ะกลุ่มก็คือเกิดจากการเข้าประกวดโครงการชื่อว่าโครงการขยะสร้างสรรค์นำคุณค่าสู่ชุมชนค่ะ
จ้ะ จ้ะ
โดยจัดโดยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยให้
อืม
ชุมชนโดยรอบที่อยู่ในพื้นที่นี้ค่ะเพราะว่าพื้น
ชลบุรีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชลบุรีซึ่งจริงๆแล้วเป็นจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่เยอะมากก็เลยจัดว่าโรงงานไหนที่มีวัสดุอุตสาหกรรมเหลือใช้นะคะก็
อ่าค่ะค่ะ อืม
นำเข้าร่วมโครงการโดยการให้ตัวผลิตภัณฑ์สินค้า วัสดุที่เหลือใช้จะต้องทิ้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะเอามาให้ทางชุมชนเพิ่มมูลค่าเพื่อให้ชุมชนมีรายได้
อื ม อืม
จากการเข้าประกวดตรงนั้นมาเราก็ได้รับรางวัลแล้วเราก็ดูว่าเอ้ยมันก็จะสามารถเป็นอาชีพให้กับชุมชนได้เราก็เลยก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาค่ะ
อืม แล้วทำมากี่ปีแล้วคะตรงนี้
เริ่มมาเมื่อปี 58ค่ะ
อ๋อ ก็ประมาณ
7-8 ปีได้ค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นที่ไปเอาพวกเศษอุปกรณ์ที่แบบว่าทางโรงงานไม่ได้ใช้แล้วเงี้ยใครเป็นคนที่แบบ ไป
จริงๆเริ่มจากทางผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าที่นี่เนี่ยื
อ ม
เรามีในส่วนของทางผู้นำแล้วก็ประสานเพราะว่านิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงานต่างๆที่ตั้งเนี่ยต้องการจะอยู่ร่วมกันระหว่างนิคมชุมชนโรงงาน
อ
อย่างมีความสุขใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรีที่อยู่ในพื้นที่นี้ค่ะเดิมอยู่โรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็มีภูมิปัญญามีประสบการณ์ทางด้านงานตัดเย็บงานฝีมือเพราะว่าเคยอยู่โรงงานส่วนหนึ่งก็คือเกษียณมาแล้วอีกส่วนก็คือโรงงานย้ายฐานการผลิตไปทำให้
ืมได้อืม อืม ค่ะ อ่า อืม
อาชีพต่างๆหรือว่าความถนัดของเขาที่ทำอยู่เนี่ย มีเก่งอยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้ตรงนี้สูญหายไปก็เลยว่าจับมาเข้าร่วมโครงการโดยที่วัสดุต่างๆเนี่ยโรงงานเป็นคนสนับสนุนให้ค่ะ
อืม อ่า อืม จุดเด่นของรองเท้าใส่ในบ้านค่ะพี่กุ้งคืออะไรของที่นี่เลยค่ะจุดเด่นคืออะไร
จุดเด่นที่แบบไม่มีที่อื่นแล้วก็ที่นี่แห่งเดียว
อืม อืม
ในโลกเลยนะคะของสตรีรักโลกก็คือว่าเราเป็นรองเท้าใส่ในบ้านที่เอาวัสดุเหลือใช้
ค่ะ ในโลกเลย อ่า
เรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันเลยทีเดียวแล้วก็คงทนมากๆอย่างที่พี่กุ้งบอกไปว่าพี่ๆกลุ่มสตรีที่ตัดเย็บเนี่ยอยู่กับ
อืม
ระดับสินค้าคุณภาพนะคะซึ่งแบบตัดเย็บเสื้อผ้าตัดเย็บรองเท้ากันมาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพคงทนแน่นอนแล้วก็ปั่นเข้าเครื่องซักผ้าได้ด้วย
อ่า โอ้
ค่ะยังบอกว่าเย็บกันแบบว่าทนกันไปหรือเปล่านะคะราคาแบบย่อมเยาแต่ใช้ได้ทนทานมากแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณสมบัติของตัวพรมที่โรงงานผลิตอยู่แล้วเนี่ยเป็นพรมที่สามารถดักเก็บฝุ่นเศษต่างๆเนี่ยอย่างพวกเราผู้หญิงนะคะหวีผมทีก็ผมร่วงเพราะฉะนั้นตัวรองเท้าเนี่ยใต้พื้นรองเท้าซึ่งเป็นวัสดุพรมเนี่ยค่ะสามารถดูดเก็บตัวฝุ่นเส้นผมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากแค่ใช้แปรงแล้วก็
จริงเหรอ อ๋อ อ่า อือหือ จ้ะ ค่ะ ร่วง ฝุ่นผมอ่า ปัดออก
ถูๆๆๆออกได้เลยค่ะ
แสดงว่ารองเท้าเนี่ยเป็นตัวขายหลักของวิสาหกิจเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีผลิตภัณฑ์หลากหลายที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแต่ว่าหลังจากที่ได้ลอง
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำจำหน่ายดูเนี่ยเสียงตอบรับของรองเท้านี่ดีสุดเลยค่ะ
อ๋อ แล้ววิธีการผลิต
ค่ะ
ยากไหมคะ
ก็ ถามว่ามันก็ต้องใช้เรื่องของการพัฒนา เรียกว่าฝีมือในส่วนของงานแต่จริงๆแล้ว อันนี้แนะนำน้องหนิงเลยนะคะไหนๆมาแล้วก็คือว่าเนี่ยค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างตัววัสดุที่ได้มาจากโรงงานนะคะก็จะเป็นตัวเศษพรมเศษผ้าต่างๆนะคะพอหลังจากได้มาเนี่ยเราก็จะมีตัว
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
pattern มันก็เหมือน pattern เสื้อผ้าค่ะตัดแบบออกมาอย่างเช่นอันนี้ก็วาดแล้วก็
อื ม
ตัดแบบออกมานะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นได้เป็นชิ้นส่วนต่างๆ
ค่ะ
ก็จะนำมาประกอบ
อื
นะคะ ประกอบตัดเย็บออกมานะคะ
ม
โดยใช้ตัวเครื่องจักร
ค่ะ อืม
อุตสาหกรรม ซึ่งมันจะต้องเป็นเครื่องจักรตัวเฉพาะในการตัดเย็บให้มันคงทนนะคะ
นอกจากใช้เครื่องจักรแล้วมีแบบว่าบางมุมหรือว่าโค้งตรงไหนที่แบบต้องใช้มือบ้างไหมคะ
เป็นตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องจักรหมดเลย เพราะว่าตัวความหนาของตัวพรมตัววัสดุที่เราได้มาค่อนข้างหนาค่ะแต่ถ้าเป็นตัวงานอื่นๆ
อ๋อ ค่ะ ค่อนข้างหนา อืมค่ะ
งานหัตถกรรมชิ้นอื่นๆเนี่ยจะเป็นงานเย็บมือจะมีอยู่หลากหลายค่ะ
ค่ะ อืม อา นอกจากรองเท้าแล้วน้องหนิงเห็นแบบมีเยอะมาก
ใช
ที่นี่มีสิน่ค้าอะไรบ้างคะพี่กุ้ง
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนอกจากจะเป็นรองเท้าแล้วก็จะมีทั้งกระเป๋านะคะ กระเป๋าถักมือกระเป๋าผ้าดิบ แล้วก็เป็นสมุดทำมือที่เราใช้ตัวเศษพรมนี่แหละค่ะมาทำเป็นปกสมุดเพื่อให้สามารถเปลี่ยนสมุดใช้ได้
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ
อืม
เศษหนังก็ยังมาทำเป็นพวก จานรองแก้ว หรือว่าเป็นที่วางขึ้นรูปสำหรับใส่อุปกรณ์สำนักงานต่างๆได้ด้วยค่ะ
อืมพี่กุ้งเข้าสู่โครงการชุมชนยิ้มได้ของปตทได้ยังไงคะ
ก็เป็นช่วงโควิดเลย ซึ่งช่วงนั้นนิ่งสนิท นิ่งสนิทแปลว่าเราไม่สามารถจำหน่ายสินค้าได้
อืม ไปตลาดได้ด้วยออกไปเปิดบูธได้ด้วยอ่า
ใชๆก็มีแบบว่าทางชุมชนยิ้มได้ก็ติดต่อมาในส่วนของทางปตท.ก็คือสอบถามผ่านสำนักงานพัฒนาชุมชนมาว่ามีกลุ่มไหนต้องการจะเข้าร่วมในเรื่องของการพัฒนาทักษะทุกด้านเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้สมัครเข้าไปโดยที่ทาง
อืม
ชุมชนยิ้มได้ของทางปตท.ก็คัดเลือกเรา แล้วเราก็เข้าไปอบรมทั้งเรื่องของการขายออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
การถ่ายรูป สอนเราถ่ายรูป คือเป็นการซูมแล้วก็
ทุกอย่างในการโปรโมตบนสื่อออนไลน์
ทุกอย่างเลย บนสื่อออนไลน์
อา
แล้วก็ช่วง 2-3 เดือนนั้นเรียนตลอดนะคะ ส่งทีมงานเข้ามาช่วยเป็นที่ปรึกษาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ไฮไลท์สุดก็คือช่วยพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ค่ะ
อา
แล้วก็ทำเป็นกล่องแพ็กเกจที่เหมาะสมเข้ากับทางกลุ่มของเราค่ะ
อืมเอาล่ะสำหรับใครที่สนใจที่กำลังชมอยู่เนี่ยค่ะพี่กุ้งถ้าอยากได้สินค้าเนี่ยสามารถติดต่อหรือว่าสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็นอกจากจะมาที่กลุ่มที่นี่แล้วนะคะ ของวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมสตรีรักโลกแล้วอยู่ที่อำเภอศรีราชา ปักหมุดมาใกล้ๆสวนเสือศรีราชานะคะ มาที่กลุ่มกันได้เลย เราทั้งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ รับผลิตตามแบบด้วย แล้วก็รับคณะศึกษาดูงานด้วย
อืม
ใครที่สนใจเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
อา
หรือจะไปในส่วนของศูนย์ จำหน่ายฝากเป็นศูนย์ OTOP ของอบจ.ชลบุรีนะคะ แล้วก็ตามศูนย์ OTOP ในจังหวัดชลบุรีจะมีสินค้าเราทุกที่เลย หรือว่าจะเป็นเพจ
อืม
Facebook วิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมสตรีรักโลก Eco Lady ค่ะ เบอร์โทรของพี่กุ้งเลยของทางกลุ่มเลยติดต่อมาได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
062-154-2665 ค่ะ
อา ให้โทรมาสั่งสินค้านะคะห้ามโทรมาจีบเด็ดขาด
ได้ค่ะ
อา <chuckles>
จีบพิธีกรแทน
เฮ้ย เอาละค่ะวันนี้ก็รบกวนพี่กุ้งมามากพอแล้ว แล้วก็จะขอรบกวนอีกนิดนึงนะคะจะขออนุญาตใช้พื้นที่ในการเล่นเกมนิดนึงค่ะ
ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ
เพราะว่า เห็นจุดเด่นของเราก็คือรองเท้าเนี่ยแหละนุ่นจะเอารองเท้าเนี่ยแหละมาเป็นการแข่งขันเกมในวันนี้ ผู้ที่โดนทำโทษก็จะต้องบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคมนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนุ่นหนิงจะมี การช้อปปิ้งกลับไปแน่นอน เพราะเมื่อกี้จองไว้หลายชิ้นแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับสวย EP หน้าจะไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเข้าสู่ช่วง ชนะเป็นนายพ่ายเป็นบ่าวนะคะ วันนี้ก็จะมีการแข่งขันก็คือ ในจุดเด่นที่เรามาวันนี้ก็คือรองเท้าใส่ในบ้านนะคะน้องหนิงก็จะให้ทีมงานเนี่ยเป็นคนคละรองเท้าทั้งหมดที่พี่กุ้งมีนะตอนนี้นะคะ แล้วก็น้องหนิงและทีมงานเนี่ยเขาจะแข่งกันจับคู่นะคะ ใครที่สามารถจับคู่รองเท้าได้มากที่สุดภายใน1นาทีนะถือว่าเป็นผู้ชนะค่ะ แล้วก็จะสามารถสั่งให้ผู้แพ้ทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะพร้อมไหมจ้าทีมงาน
เมื่อกี้แอบดูมาแล้ว
เป็นยังไง
โอ้โห เหมือนกันหมดเลย แต่บอกว่า
เขาบอกว่ามีแยกสี
แยกสีไม่เท่าไหร่นะ
แยกไซส์ แล้วเราก็ต้องแยกกันด้วย
แต่
ว้ายทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ฉันเจอไม่ใช่ เรามา
3 2 1หมดเวลา
มันต้องเป็นพื้นเดียวกันเหรอ
ใช่
ใช่เหรออย่างนี้เหรอ
มาคุณต่อไป
ว้ายหนิงถูก
อันนี้ ของซ้ายก่อน
นี่ของเราใช่ไหม
บาป
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
สี่
สี่
เท่ากัน
อ้าว เสมอกัน
มีคนเฉลยแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่าแบบเราขี้โกงเธอเองทำไมเธอบาปล่ะ
เรารู้สึกผิดไงเราก็เลยโอเคเราผิดเมื่อกี้เราขโมยของเธอมา
โหว่าเธอแพ้เราเหรอ
นับ ใช่
อ้าว
งั้นทรายโดนลงโทษวันนี้
ทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
กวาดลานวัดค่ะ เห็นด้วย
วัดที่ไหนอ่ะ
กวาดลานวัดนี่เดินไป10 โลเอง
ที่นี่ประเทศไทย นี่คือที่เห็นคือแม่คะนิง ที่เนี่ยร้อนมากที่สุดเท่าไหร่นะ
50 องศา
50 องศา บอกเลยว่าแค่นี้จิบจิบเกิดเป็นคนไทยแล้วก็ต้อง สู้ดิ
แพ้ ผู้แพ้
ใครสนใจรองเท้าสวมใส่ในบ้านรักโลกแบบนี้ สามารถเดินทางมาซื้อด้วยตัวเองที่วิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมสตรีรักโลก หรือ Eco Lady อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี หรือโทร 062-154-2665 และสามารถช็อปออนไลน์ โดยสามารถดูสินค้าได้ในเพจชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท หรือสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์โดยตรง Facebook Eco Lady หัตถกรรมสตรีรักโลก และ Line 062-154-2665 ได้เลยจ้า นอกจากนี้ยังสามารถเลือกซื้อสินค้าผ่านชุมชนผ่าน 2 ช่องทางคือ www.ชุมชนยิ้มได้.com และ Facebook Fanpage ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท ซึ่งจะมีสินค้าภายใต้ชุมชนให้เลือกชมเลือกช็อปมากมายเลยค่ะ ลองไปดูกันนะ รับรองไม่ผิดหวังจ้า